Guys, this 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 makes it very easy. Yeah, the coordination is better.
An instant. No, but like you, how do you suffocate the wood?
Some more!
อ่าเดี๋ยวเรา จะออกตรงนี้นะพี่ยืนตรงนี้ดีไหม อาจารย์ได้ยืนด้วย โอ้ พี่ยังไม่ตีหนามเลยนะมาถ่าย
วางแล้วผมวางแล้วมันขึ้นแล้วเนี่ย
หน้าหน้าหน้าเดี๋ยวน่าจะยืนอยู่นะ
Two, one,
Two,
and uh, one more.
One, two, three.
ถอดรองเท้าก่อนนะถ้าจะขึ้นไปข้างบนให้ถอดรองเท้าด้วย
ปลื้มเขานิสัยดีครับ เพื่อนเยอะ
วัดที่วัดมันมีไว้สุด ใช่ใช่ ครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการบำเพ็ญประโยชน์ สาธารณประโยชน์ของในอำเภอแม่สอดเรา โดยมีโรงเรียนนานาชาติ หรือว่าโรงเรียนต่างชาติที่มาจากประเทศสิงคโปร์แล้วมีนักเรียนไทยที่มาร่วมกิจกรรม เดี๋ยวเราจะมีวันนี้เราจะสอบถามเกี่ยวกับนักเรียนที่อยู่ในเขตเทศบาลที่ว่ามาร่วมกิจกรรมกับของนักเรียนต่างประเทศโรงเรียนสิงคโปร์มีความรู้สึกยังไงชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อโคเซตโคตรีนะครับ ชื่อปื้ม ครับ ก็วันนี้ก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาช่วย เพราะว่า เออนานๆทีนะครับจะมีโอกาสมาทำอะไรแบบนี้นะครับ ก็รู้สึกยินดีแล้วก็จะเป็นการพัฒนาภาษาไปในตัวด้วยครับ เราก็จะได้เพื่อนชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ครับ แล้วมีนักเรียนอีกนี่จะมีชื่ออะไรครับโรงเรียนอะไร
บุญยวา
ชื่อชื่ออะไรครับ
อาคารครับ
อ่าเป็นความรู้สึกไงที่มาทำงานร่วมกับนักเรียนต่างชาติ
อ่าก็รู้สึกว่าดีใจนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามีโอกาสก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้จัดขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำให้ได้เรียนรู้หลายๆภาษา ได้รู้จักเพื่อนๆ แล้วก็ทำให้รู้จักว่ากิจกรรมนี้คือ มีโอกาสไม่มากนะครับ ถ้าหากว่าทุกคนมีโอกาสได้มาก็ขอให้เต็มที่นะครับ ขอบคุณครับ
ครับกิจกรรมนี้เราคงจะมีปีหน้ามีทางต่างชาติหรือว่าโรงเรียนต่างสิงคโปร์เนี่ยติดต่อมาว่าปีหน้าเขาจะมาที่เมืองไทยอีกและมาที่แม่สอดเพราะชอบกิจกรรมและก็มีการต้อนรับที่ดีเขามีความสุขและก็ดีใจมาก วันนี้ก็คงจะมีกิจกรรมเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
Oh, Mae Sot is very beautiful. The temple is very beautiful. Um, we wanted to come here to give back to the community, to help out, to um, thank you for welcoming us into your city. Thank you. Thank you.
ครับ ปีหน้าจะกลับมาครับ เขาก็รู้สึกยินดีมาก แล้วก็รู้สึกได้การต้อนรับเป็นอย่างดีและอบอุ่น แล้วเขาก็ชอบที่นี่มากครับ ครับผม แล้วก็ปีหน้าเขาจะกลับมาเพื่อสานต่อโครงการต่างๆครับ